สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเคลีกเกาหลีใต้ตัดสินใจส่งชื่อศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายทีมชาติไทยลุยการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายที่จะพบกับ BG ปทุมในวันพุธที่ 15 กันยายนนี้ แม้ศศลักษณ์ยังต้องรอโอกาสต่อไปในการลงสนามแต่ล่าสุดจากอาการบาดเจ็บของเมดูบาโรปีกทีมชาติแกมเบียทำให้ไม่สามารถลงสนามได้ชุนบุกจึงตัดสินใจส่งรายชื่อศศลักษณ์ลุยฟุตบอลเอเชียในโควต้านักเตะต่างชาติแทนที่ ทำให้ศศลักษณ์ไหประโคนมีโอกาสจะได้ลงสนามในศึกฟุตบอล AFC Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายที่จะพบกับ BG ปทุมทีมแชมป์ไทยลีกในวันที่ 15 กันยายนนี้ จบเกมเป็นนัดที่ 2 ไปที่เรียบร้อยสำหรับศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล 2021-2022 โดย 11 ผู้เล่นที่ทำผลงานโดดเด่นในแต่ละตำแหน่งมีใครบ้างนั้นไปดูกันครับ ผู้รักษาประตูวรวุฒิศรีสุภาจากการท่าเรือ FC กลับมาโชว์ฟอร์มการเซฟประตูได้อย่างเหนียวหนึบได้อย่างทันเวลาสำหรับในด่านวัย 29 โดยแม้จะเสียเป็น1ประตูจากลูกยิงอันสุดสวยของวอร์เดอร์หลุยแต่ไฮไลท์สำคัญในเกมนี้คือจังหวะเดาใจพุ่งเซฟจุดโทษของแฮเบอร์ตี้ เฟร์นันเดสได้ในช่วงท้ายเกมโดยเขาช่วยให้สิงห์เจ้าท่ารอดพ้นจากความปลาชัยเก็บ1แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ กองหลังอิลฟานฟานดี้จาก BG ปทุม ในสถานการณ์ที่วิกเตอร์คาโรโซกับอเดสตูเยสบาดเจ็บกองหลังดาวรุ่งทีมชาติสิงคโปร์ก็ก้าวมาทำหน้าที่พี่ใหญ่ในแผงหลัง โดยเกมกับราชบุรีมิตรผลเขาโชว์การอ่านเกมและการเข้าบอลที่ดุดันแข็งแกร่งแถมยังขึ้นไปช่วยเกมรุกในทุกจังหวะ ซึ่ง2ประตูที่ทีมทำได้ก็มาจากลูกโหม่งตั้งเข้ามาของเขา กองหลังอาริส ซาลิโฟวิชจากสมุทรปราการซิตี้ แนวรับสโลวีเนียโชว์เห็นถึงความแข็งแกร่งในการดวลลูกกลางอากาศกับแฮมิลตันซัวเรสกองหน้าของน้องบูพิชยะได้อย่างอยู่หมัด จนช่วยทีมเก็บคลีนชีทและคว้า3แต้มออกจากถิ่นน้องใหม่ได้สำเร็จด้วยผลงานการโขกของเขานาทีที่ 35 ของการแข่งขัน กองหลังณรงค์ฤทธิ์บุญสุขจากขอนแก่นยูไนเต็ด อีกหนึ่งกองหลังที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทั้งรับและรุกในสัปดาห์นี้เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งและช่วยทีมในจังหวะสำคัญไว้ได้หลายครั้งก่อนจะขึ้นมาเติมลูกโหม่งให้ทีมออกนำพีทีประจวบ 1-0 ก่อนจบด้วยชัยชนะ 2-1 คว้าชัยชนะนัดแรกบนลีกสูงสุดได้สำเร็จ วิงแบ็กขวา พิชาอุทราจาก SCG เมืองทอง ถูกส่งมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง หวังให้ช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับทีม ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบโจทย์ความต้องการของโค้ชมาริโอได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยังเป็นคนซัดประตูชัยช่วยทีมไล่มาเป็น 2-3 ก่อนสุดท้ายทีมจะตามตีเสมอชลบุรีได้แบบสุดมัน 3-3 ทั้งที่ตามหลังถึง0-3 แบ่ง1แต้มมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ วิงแบ็กซ้าย อภิสิทธิ์โสรดาจาก BG ปทุมยูไนเต็ด ลงสนามเป็นตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์นิดๆสำหรับดาวเตะวัย 24 ปี เพื่อแทนที่ยอรักนาเมืองรักที่ติดโทษแบน ก่อนสร้างผลงานได้น่าประทับใจ ช่วยทีมเติมเกมบุกทางฝั่งซ้ายได้อย่างดุดัน กล้าเล่นกล้าพาบอลลากตะลุยไปสุดเส้นหลัง และเปิดบอลเข้ามากดดันแนวรับคู่แข่ง จนสร้างโอกาสให้ทีมมีลุ้นประตูหลายจนหลายครั้ง กองกลาง เจสซี่เคอร์แลนจากเมืองทองยูไนเต็ด เป็นอีกคนที่โค้ชมาริโอส่งลงสนามมาแก้เกมในครึ่งหลัง และสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น จนเพิ่มมิติและความหลากหลายในเกมรุกให้กับทัพกิเลนผยองได้อย่างยอดเยี่ยม ที่สำคัญประตูตีไข่แตก1-3 ก็มาจากการขึ้นเกมของเขา ก่อนสุดท้ายจะช่วยทีมฮึดกลับมาตามตีเสมอ 3-3 เก็บถึงแต้มได้อย่างสุดมัน กองกลาง วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญชลบุรี FC ดาวเตะวัย 24 ปี แสดงเห็นถึงพัฒนาการในการเล่นที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตลอด 90 นาทีในเกมกับ SCG เมืองทอง เจ้ายิมมีส่วนร่วมทั้งเกมรุกและเกมรับให้กับทีมตลอด ก่อนจะคายพิษสงทำ1ประตูกับอีก2แอสซิสต์ช่วยทีมออกนำไปไกลสุดกู่ 3-0 แต่น่าเสียดายเมื่อจบเกมแล้วได้เพียง1แต้มเท่านั้น กองหน้า สุภโชคสารชาติจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกให้กับทีมเหมือนเดิมสำหรับดาวเตะทีมชาติไทยวัย 23 ปี ทั้งการสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีม การลงไปล้วงบอลและกระชากลากเลื้อยขึ้นมาทำเกมรุก ยังถือว่าเป็นจุดขายที่ทำได้ดีไม่มีที่ติ ที่สำคัญเป็นคนยิงตีเสมอ 1-1 ให้ทีมในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก ก่อนสุดท้ายจะพลิกแซงชนะโปลิศเทโร FC 3-1 เก็บชัยชนะนัดแรกของซีซั่นได้สำเร็จ กองหน้า สุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถูกส่งลงสนามในช่วงออกสตาร์ทครึ่งหลัง พร้อมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โชว์ให้เห็นถึงสัญชาตญาณกองหน้าที่ถูกที่ถูกเวลาในจังหวะประตูขึ้นนำ 2-1 ก่อนจะมาโชว์ความสามารถเฉพาะตัว พักอกแล้วกระดกหลบกองหลังคู่แข่ง ก่อนเปิดมาให้กับสุพนัทเหมือนตายิงประตูปิดท้าย 3-1 ให้กับทีม กองหน้าบิลโรซิมาจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด แม้จะอายุ 37 ปีแล้ว แต่ยังคงเป็นความหวังสูงสุดในเกมรุกของกวางซงมหาภัยได้อย่างไม่มีใครสงสัย โดยรูปร่างที่สูงใหญ่บวกกับความแข็งแกร่งนี่ไม่เป็นสองรองใคร ทำให้ช่วยเก็บบอลและพักบอลให้กับทีมได้ตลอด ก่อนจะเป็นคนรับหน้าที่สังหาร 2 จุดโทษ ช่วยสิงห์เชียงรายแซงชนะสวาทแคทอย่างเจ็บแสบ 3-2 คว้าชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลได้สำเร็จ การจันรัตน์ผู้จัดการทีมเมืองทองยูไนเต็ดยื่นฟ้องผู้ตัดสินอนุสรณ์หนูแก้วและทิธีชัยนวลจันทร์ ผู้ตัดสิน VAR กับ 2 เคสที่มีจังหวะแฮนด์บอลในเกมที่เปิดบ้านเสมอชลบุรี FC 3-3 เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งในระหว่างเกมการแข่งขันมีเหตุการณ์และความผิดพลาดของผู้ตัดสินอยู่หลายครั้ง เราจำเป็นจะต้องฟ้องผู้ตัดสินในสนามและ VAR เนื่องจากทำหน้าที่ผิดพลาด เริ่มจากจังหวะแรกนาทีที่ 10 จังหวะที่วิลเลียมป๊อปโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษ และบอลไปโดนแขนทรงชัยทองฉ่ำกองหลังชลบุรีอย่างชัดเจน แต่ผู้ตัดสินกลับไม่เป่าให้เป็นจุดโทษหรือหยุดเกมเพื่อขอดู VAR เมื่อถูกถามว่าทำไมไม่ดู VAR ผู้ตัดสินบอกว่าผู้ตัดสิน VAR คือทิติชัยนวลจันทร์ไม่ได้แจ้งมา ทั้งที่จังหวะนี้ผู้ตัดสินสามารถจะเป่าหยุดเกมและเรียกดูก็ได้ นี่คือเคสแรกที่จะยื่นประท้วง เคส 2 คือนาทีที่ 23 จังหวะที่ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กซ้ายชลบุรี FC ทำแฮนด์บอลที่ริมเส้นต่อหน้าผู้ตัดสินที่ 4 หรือต่อหน้าไลน์แมนที่ 1 ที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้น ซึ่งผู้ตัดสินผิดพลาด จนเป็นจังหวะต่อเนื่องที่ทำให้ทีมเสียประตูแรกถือว่าไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะก่อนหน้านั้นผู้กำกับเส้นยกธงแล้ว ผู้เล่นเมืองทองหยุดเล่นแล้ว แต่ผู้ตัดสินไม่ให้เกียรติผู้กำกับเส้นกลับปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปจนเมืองทองเสียประตู นี่คือสิ่งที่ทางเมืองทองรับไม่ได้ จึงทำหนังสือประท้วงในการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในสนาม และผู้ตัดสิน VAR ที่ถือว่าผิดพลาดมาก ส่งผลสภาพจิตใจนักเตะไม่สามารถควบคุมเกมได้ ผู้จัดการทีมเมืองทองกล่าวทิ้งท้าย เดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดเจอข่าวร้ายอีกครั้ง หลังเดียโกหลุยส์ซานโตดาวยิงตัวเก่งชาวบราซิล เตรียมเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ ดาวเตะวัย 34 ปี ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง 15 นาทีสุดท้าย ในเกมลีกที่บีจีปทุมบุกเสมอชลบุรี FC 1-1 ก่อนจะพลาดช่วยทีมในนัดล่าสุด ที่เปิดบ้านชนะราชบุรีมิตรผล 2-0 รวมถึงไม่ได้เดินทางไปเกาหลีใต้กับทีม เพื่อลงทำศึก AFC Champions League 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่จะพบกับชุนบุกคูไดมอเตอร์ โดยเดียวก็หลุยส์ซานโตได้ออกมาโพสต์ยืนยันอาการบาดเจ็บครั้งนี้ว่า สวัสดีทุกคนผมมีเรื่องจะบอก น่าเสียดายที่ผมมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งจะต้องเข้ารับการผ่าตัด ตอนนี้เป็นเวลาโฟกัสไปที่การฟื้นฟูร่างกาย และกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมและดีกว่าเดิม สำหรับอาการบาดเจ็บของเดียโก หลุยส์ซานโตและอีก2แข้งแนวรับทั้งวิเตอร์คาโดโซกับอเดสตูเยสทำให้บีจีปทุมนำผู้เล่นต่างชาติไปเพียง2รายก็คืออิเลฟานฟานดี้และเควินเอนเกโซในเกมที่เตรียมพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในศึก AFC Champions League 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้ายในวันที่ 15 กันยายนที่ชอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมเวลา 15:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ความเคลื่อนไหวหลังเกมของแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดหลังที่ทีมเปิดบ้านเสมอกับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ไป 1-1 ในเกมรีโวไทยลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาล เกมนี้ท่าเรือได้ประตูออกนำไปก่อน 1-0 จากเนลสันโบนิยาแต่ถัดมาไม่นานวันเดอร์รุยก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวทำประตูตีเสมอ 1-1 ให้เจ้าถิ่นได้สำเร็จก่อนช่วงท้ายเกมแข้งเทพจะไม่ได้จุดโทษจากการทำแฮนด์บอลของเอเลียสดอลเลาะแต่ทว่าเฮเวอร์ตี้เฟอร์นันเดสดันซัดไปติดเซฟของวรุษศรีสุภาในด่านของการท่าเรือซึ่งถือเป็นการพลาดจุดโทษ 2 นัดติดต่อกันของแฮเบอร์ตี้และทำให้ทรูแบงคอกพลาดการเก็บ 3 แต้มในบ้านไปอย่างน่าเสียดาย